สวัสดีครับ มาพบกับผมช่างเดี่ยวอีกตามเคยนะครับ วันนี้เราจะมา ถอดชุดปั๊ม ให้ลูกค้าดูครับ ว่าถอดยังไงใช้เครื่องมืออะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะมี ค้อนหนึ่งตัวนะครับ สองก็จะมีประแจเลื่อนตัวใหญ่หนึ่งตัว เนี่ยครับ สาม ก็จะมีไขควงสลับ หนึ่งตัว สี่จะมีคีมปากแหลม ครับผมห้าก็จะเป็นคอม้า ครับผม โอเคมาดูวิธีการถอดกันเลยครับ อ่าเริ่มถอดก็จะเราจะมาถอดชุดกระบอก ตรงหัวกระบอกก่อนเลยว่า อ่าจะมีปูนตันหรือไม่มีปูนตันก็มาดูกันตรงนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้เวลาขันก็ตึงๆมือนะครับ ในกระบอกเนี่ยปลายกระบอกมันจะ <coughs> มีชุดลูกแก้ว ลูกบอลแล้วก็ฝาครอบ นี่ครับ ในกระบอกไม่มีอะไรแล้วโล่งๆ แล้วก็ <coughs> จะมีแปะ ใส่เข้าไปก่อนอันดับแรกแล้วก็ลูกบอลแล้วก็เป็นถ้วย นี่ครับ โอเค อ่ะตัวนี้จะเป็นชุดกระบอกลูกสูบนะครับเอาไว้ ดูด พวกของเหลวที่เราต้องการใช้ พ่น ตามหน้างานนะครับโอเคมาดูวิธีการถอดเลยครับ วิธีการถอดก็คือเราต้องปลดสายเส้นนี้นะครับ
เก้าห้าสามสองสาม
โอเคครับ แล้วก็มาดูวิธีการถอดอีกอีกที่หนึ่งก็คือถอดเกลียว เกลียวที่ล็อกอชุดกระบอกสูบนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นคอม้านะครับ
ข้างหน้าข้างหน้าวันนั้นก็มีมุมอะไร เอาเปล่า
นี่ครับ ไขแบบตึงมือนะครับเพื่อไว้ทำการถอดล้างได้ง่ายขึ้น
ไม่เดี๋ยว
ส่วน
อุปกรณ์เดี๋ยวสายวันนั้นพัดแล้วไม่เหลือแล้วสายแตก
ไขควง ถอดตัวฝาครอบนี้นะครับ
อาจจะได้แค่สายน้ำอ่ะ สายน้ำกับสายลมมันที่ได้ สายพ่นกับสายไฟไม่มีแล้ว เพราะสายไฟเดี๋ยวจับเข้า เข้าเสร็จ ที่บอมดูไว้นี่ให้หน่อย
ก็จะเห็นว่าจะมีกริป เอาไว้ล็อกสลักนะ อ่า ไขควงสลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ด้านปากแบน
ไอ้ไฟแทนเหรอ
นี่นะครับ แล้วก็ แงะไอ้กริปล็อกมันออกมา
สายลม สายลมกับสายน้ำมันมีอะไร
เนี่ยแงะกริปล็อกมันออกมา นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสลักฮะ
ที่เป็นแบงค์
เราตอกมันลงได้เลยครับ นี่ครับสลักจะเป็นอย่างนี้ครับ กริปล็อกจะยังไม่หลุดเพราะว่าเราขันเกลียวเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เราหมุนออกได้เลย หมุนออกได้เลยนะครับ
รอสักครู่นะพี่ พอดีกำลังถ่ายวิดีโออยู่
นี่ครับกิฟที่เอาไว้ล็อก
เปิดกล้องให้ดูดีกว่า
นี่ครับ ครับพอเราถอดออกมาแล้วก็หน้าตากระบอกสูบจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เรามาถอด ถอดตัวแกลนเนี้ยออกจากกระบอกสูบทำยังไงครับ
ยาวบอก
ใช้ค้อนนะครับ หรือถ้ามีไม้รองเอาไม้รองครับแต่ว่าอันนี้ได้ทำความสะอาดอย่างบ่อยครั้งก็เลยถอดง่ายง่ายกว่าปกติ ตอกนะครับ
มึงไปที่พี่นางอ่ะบอกพี่
แล้วก็
มาส่งของหน่อย
ดันออกมาดึงออกมา
แค่นั้นแหละพี่นางมีเงินเงิน
ครับ ก็จะแยกเป็นชิ้นอย่างนี้ข้างในก็จะโบโบ นี่นะครับ
เราควาย
จะเป็นตัวกระบอกสูบอีกทีหนึ่ง
เข้าผมเข้ากูส่ง
ตรงนี้จะเป็นตัวแกลนสูบกับลูกสูบด้านหน้า
ร้อยสี่สิบบาทที่อะไรนะ
เราจะถอดถอดออกมา ก็คือตอกไปเลย
พอน่ะ
นี่ครับ นี่นะครับพอเราถอดออกมาแล้วนี่ก็จะแยกชิ้นกันอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันจะมีสองฝั่งเนาะ กระบอกตัวนี้จะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งฝั่งหนึ่งถอดซีลออกมาได้อีกฝั่งหนึ่งซีลจะอยู่ในร่องนะครับ อ่าให้เรา รู้ไว้เลยว่าอ่าฝั่งที่ถอดซีลออกได้เนี่ยคือเป็นฝั่งด้านใน ที่เราจะยัดเข้าไปในกระบอกเนาะ ก็คือด้านนี้ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหมก็ใส่ได้แต่ว่า
โอลิสาม
อ่า standard เครื่องมันต้องเอา
ไอ้รีวิวมันอยู่
ด้านที่ถอดซีลได้เนี่ย
ไอ้ตัวหนึ่งวิ่งอยู่
เข้าด้านในเนาะ
ตัวหนึ่งถือดี
ด้านในครับผม
แต่ไม่
ไอตัวที่ซีลอยู่ในร่องเนี่ย
แต่ไม่มีแต่ไม่มีซี
เอาออกด้านนอก
อ้าว
ครับวิธีใส่ก็ใส่เอาด้านซีลเข้าโอเคครับ วิธีครับมาต่อเลยครับ จากเมื่อกี้เนาะที่เราได้รื้อให้ดูแล้วก็ทีนี้เราจะมาประกอบให้ดูว่า เริ่มประกอบแต่ละชิ้นประกอบยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกระบอกสูบด้านใน อันนี้จะเป็นตัวกระบอกสูบด้านนอกเนาะ วิธีการใส่ก็ ใส่ลูกสูบก่อน ใส่ลูกสูบด้านไหน ด้านไหนเอ่ย มาดูกันคือด้านนี้ หรือด้านนี้ด้านนี้ จะถอดซีลได้ ด้านนี้จะถอดซีลไม่ได้เพราะซีลไปอยู่ในร่องเนาะ เราจะเอาลูกสูบเนี่ย ดันเข้าไปตรงที่ว่าซีลออกไม่ได้นะอันนี้คือด้านด้านนอก อันนี้คือด้านในวิธีใส่ก็คือใส่แกนลูกสูบเข้าไป คว่ำลงเนาะแล้วก็เอาด้ามค้อนเนี่ยตอกเข้าไป นะครับอาจจะ เข้าไปอีกสักประมาณสักเซนสองเซนเนาะ เนาะประมาณนี้นะครับ นี่เนาะเข้าไปสักเซนสองเซนแล้วแต่ว่าตัวอ่าตัว ตัวคันชักคันส่ง มันจะสูงต่ำประมาณไหน เดี๋ยวเรามาตั้งได้นะครับโอเคพอใส่เข้าไปแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้คืออันนี้คือซีลด้านในเนาะที่สามารถถอดออกได้เนาะอันนี้คือซีลด้านนอก ทีนี้มาใส่ กระบอกสูบด้านในเข้ากับตัวกระบอกสูบด้านนอกครับ นี่เราใส่เข้าไปเลยครับ ครับผมนี่ ครับใส่แล้วก็คว่ำลงมาก็ได้ ใช้ด้ามค้อนเนี่ยแหละครับ ตอกลงไป พอตอกไปแค่ไหนมันจะมีขีดบอกนะครับ หรือตอกลงไปให้สุดอะครับมันจะไม่สามารถตอกลงได้แล้วอาจจะใช้ไม้วางแล้วค้อนตอก หรือเอาด้ามค้อนที่มันเป็นยางเนี่ยครับตอกลงไป เนาะ โอเค นี่เห็นไหมครับว่าหัวมันจะโผล่มานิดหน่อย ถ้าเอามาใส่ตรงนี้ก็คงจะไม่ถึง ครับผมทีนี้เราเอามาใช้ค้อนเนี่ยตอกลงไป ครับ ครับมาดูวิธีการใส่แหวนนะครับนี่ครับแหวนตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรมีไว้ล็อกไอตัวสลักเนี่ยครับ ไม่ให้มันหลุดได้เนาะเอาวิธีการใส่ก็คือ เนี่ยครับใส่เข้าไปให้มันให้มันอยู่ในร่องเนี่ยครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับต้อง ใช้ความสามารถนิดนึงครับผม แล้วก็ ดูว่าลงหรือยัง เนี่ยครับพอเราใส่ไปเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมาล็อกไม่ให้สลักหลุดได้นะครับโอเคทีนี้ <coughs> ขั้นต่อไปเราก็จะมาใส่สายเลย สายตัวนี้นะครับยังไม่ต้องล็อกตัวนี้นะครับเพราะว่าเอาไว้บิดได้ว่าสายเราเนี่ยมันมันค่อนข้าง แข็งตัวนิดนึง มีมี รับแรงดันได้สูงอยู่ทีเดียว โอเคครับมาใส่กันเลยครับ วิธีใส่ก็ใส่สายเข้าไปสักประมาณสองสามเกลียวครับ พอเข้าสักสองสามเกลียวแล้วทีนี้เราก็มา อ่าล็อกตัวนี้ให้แน่นเลย นี่นะครับ ใช้คอม้าครับผม คอม้า ครับตึงมือพอนะครับตึงมือตึงมือแต่ละคนนะครับตึงมือได้เลยครับ ประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้ ใส่ฝาครอบ ก็ตึงมือเหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้เราเสร็จแล้วเสร็จเรื่องการประกอบชุดปั๊มแล้วครับโอเคครับ โอเคครับมาต่อจากเมื่อกี้นะครับอ่าเมื่อกี้เราได้กับประกอบชุดกระบอกสูบเข้าไปเรียบร้อยนะครับทีนี้สายเรายังไม่ได้ขันเนาะเพราะเราต้องมาล็อกชุดนี้ก่อนนะครับโอเคทีนี้เรามาขันอัดสายกันเลยครับ สายนี่ไม่ต้องขันจนแน่นเกินไปนะครับเอาแค่ว่าตึงมือครับ เพราะว่าอาจจะต้องมีการ ถอดล้าง บ่อยครั้งนะครับ ที่ให้ตึงมือนะครับถ้าแน่นเลยก็ จะไม่ดีต่อเกลียวครับจะใช้ได้น้อยครั้งครับผม ตึงมือนะครับ แล้วก็ทีนี้ <coughs> เรามา ประกอบชุด ลูกแก้ว ลูกใหญ่เนาะเป็นชุดที่ว่าเราต้องถอดล้างในทุกๆวันนะครับ นี่นะครับ ใส่ยังไง อ่าเริ่มใส่ก็ จะมีอีแปะ กับกระบอกสูบก่อนเนาะ อีแปะเนี่ยใส่เป็นตัวแรกเนาะ ถามว่าใส่ด้านไหน สองด้านเนี้ย เหมือนกันเลยครับ ใส่ด้านไหนก็ได้ครับ อ่าใส่เข้าไปเลยปึ้ง พอใส่เข้าไปแล้วก็จะไปแบนนอนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ สองก็คือเราใส่ลูกแก้วเข้าไป ก็คือลูกบอลที่จะไปปิดสีเวลาที่มันดูดขึ้นมามันก็เปิดเวลาที่มันลูกสูบดันลงมันก็จะปิดนะครับนี่ครับใส่เข้าไป นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็ฝาครอบ กันลูกบอล ดิ้นไปดิ้นมาได้นะครับก็คือใส่ฝาครอบเพื่อประคอง นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โอเคทีนี้เรามาใส่กันเลย แล้วก็ใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่นะครับ ขันอัดนะครับ อ่ะก็ตึงมือเหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้ต้องถอดล้างอยู่บ่อย ประมาณนี้ครับอ่า อ่ามาต่อเลยครับ วิธีการถอดวิธีการใส่ก็มีประมาณนี้ครับ อ่าเวลาใช้อ่าหลังเลิกใช้เนาะก็อยากให้ ล้างตัวชุดกระบอกนี้ก่อนเนาะในทุกๆวันนะครับไอ้ส่วนกระบอกเล็กเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาเราถึงจะถอดออกมาดูนะครับ ที่เราต้องถอดทุกวันก็คือตัวนี้นะครับตัวกระบอกชุดนอกนะครับ อยากให้ถอดออกมาล้างทุกวันจะดีกว่าเพราะว่าพวกสีพวกปูนที่มันเป็นแผ่นฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมาเกาะติด อันนี้คือภายนอกนะครับเห็นภายนอกไหมภายนอกยังเกาะติดขนาดนี้แล้วก็ภายในถ้าเกิดเราไม่ล้างเนี่ยก็ จะหนาแน่นมากกว่านี้แล้วก็เครื่องก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าลูกแก้วมันไม่ค่อยดูดนะครับโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับโอเคครับขอบคุณครับ